ทำทานรักษาศีลทำสมาธิก็จะทำให้เราไปเกิดในภพภูมิที่ดีมีความสุข แต่การเจริญปัญญานะจะพาเราข้ามภพข้ามชาติได้พ้นทุกข์ นะ วันก่อนหลวงพ่อจึงถามว่าพวกเราลองวัดใจเราเองสิ ที่เรามาปฏิบัติเนี่ย เราอยากมีความสุขหรืออยากพ้นทุกข์ คนส่วนใหญ่อยากมีความสุขนะ นั่งสมาธิก็อยากมีความสุข ทำทานก็อยากมีความสุขนะถือศีลก็อยากมีความสุขนะ คนที่อยากพ้นทุกข์มีน้อยนะ คนที่อยากพ้นทุกข์ก็คือพวกมีปัญญาแก่กล้านะ เห็นเลยในโลกนี้นะ ถึงเรา ร่ำรวยแค่ไหนนะเราก็หนีความทุกข์ไม่พ้น ถึงเรามีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตแค่ไหนเราก็หนีความทุกข์ไม่พ้นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายปรารถนาเนี่ยไม่ใช่ความสุขแต่ปรารถนาความพ้นทุกข์ นะอะไรเป็นทุกข์ล่ะนะกายนี้มันทุกข์ใจนี้มันทุกข์ ทำไมจิตใจมันทุกข์ขึ้นมาได้เพราะมันมีความอยาก ทำไมมันถึงมีความอยากเกิดขึ้นเพราะมันไม่เห็นความจริงอะ ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนเลยโลกนี้ไม่มีอะไรน่ายึดถือนอกจากทุกข์นะโลกนี้มีแต่ทุกข์ไม่มีอะไรหรอก เนี่ยถ้าปัญญาแก่กล้าอย่างนี้นะในโลกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากทุกข์ในโลกนี้ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ในโลกนี้ไม่มีอะไรดับไปนอกจากทุกข์ จิตที่เห็นถึงขนาดนี้นะมันจะออกจากโลกจะพ้นจากโลกนะ